สวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่อง Doome Channel ก่อนไปรับชมคลิปฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยครับ ตอนที่ 23 ลบหลู่ทวยเทพฉินมู่ฟังแล้วก็หวั่นไหว แบกรูปสลักหินแบกเทพเจ้า เท่าบอดพูดต่ออย่างไม่ยีระยี่โง่บกเทพคือนอหลังแล้วเดินไปด้วยยิ่งไงหนักหนาสาหัสในตอนทีเจ้าลอยมาติดฝังงนางอา ยายเท่าซีและคนอือนอไมยมกหมายจะไปกูเจ้าขือนอมอาเท่าหมานี่แหละทีเป็นคนแบกรูปสลักหินและพายายเท่าซีฝ่าความมืดไปริมฝั่งงนางอาแม้ว่าจะเดินไปแค่ระยะสันๆ แต่เท่าหมาทีแข็งแกร่งขนาดนั้นก็เกือบหมดแรงตายฉินมู่อึงดหนังหัวชารูปสลักหินในหมู่บ้านหนักถึงขนาดนั้นนอเลยหรือนี่ยอแล้วใครละทีเป็นคนแกะสลักรูปปั้นหินพวกนี้แล้วทวยเทพที่ไหนที่ เป็นต้นแบบรูปสลักเหล่านี้ทำไมรูปสลักถึงกลายเป็นหนักอึงเมื่อสลักในรูปลักษณ์ของเทพพวกนั้นแล้วทวยเทพจะชิงชังเขาหรือไม่ทีเขาอึและฉี่ใส่รูปปะนอสมัยยังเด็กๆกังวลไปทำไม ช่างสลักเทวะของรูปสลักเหล่านี้ตายกันไปนานนมแล้วสาเหตุทีข้าให้เจ้าสังเกตรูปปะนอก็เพื่ออฝึกดวงตาสิเองทีข้าอยากให้เจ้ามองเห็นมิใช่เปลือกรูปสลักแต่เป็นรูปลักษณ์ที่ช่าง สลักเทวสรรสร้างให้กับทวยเทพเสียงของเท่าบอดดังกึกก้องขนาดว่าแม้คนหูหนวกก็คงได้ยินทำเอาแก้วหูฉินมู่ลักนอเอปรออียะยัดเท่าบอดหันไปคุยกับตะกร้ายาในมือรูปสลักหินแล้วตะโกนต่อมู่เอ๋อ วิชาปลุกเนตรสวรรค์เกอาจะปลุกเปิดเนตรเทวะของเจ้าในเมื่อมันเรียกว่าเนตรเทวะเจ้าก็ต้องมองเห็นเทวะ ใช้ตาของเจ้ามองดูเทพดูพลังของเทพกิริยาของเทพรังสีของเทพรูปลักษณ์ของเทพและจิตวิญญาณของเทพ ทางจิตและใจของฉินมู่สัตนอไอหอวอคือนอมาทันทีมองดูเทพ มองดูเทพในรูปสลักหินไม้เท้าไผ่ของเท่าบอดตวัดคือนอมาแต่ที่ตออาแอหอนอไม้เอกงอหัวใจของฉินมู่อย่างแผ่วเบาคราวนี้เท่าบอดมือแม่นเป็นพิเศษฉินมู่พลันรู้สึกว่าปราณชีวิตของเราหมุนเวียนโคจรเร็วจี แล้วพุ่งไปทีดอวงตาของเขา อูการฝึกปรือดวงตานักนอเอปออียมไปด้วยอันตรายแม้ว่าปราณชีวิตของฉินมู่กลัดนอกรองขัดกลามนทินและไขมันส่วนเกินออกจากร่างเขาไปมากแล้วแต่ดวงตาก็ยังคงเป็นอวัยวะที่บอบบางยากที่จะฝึกยอทศ นับได้ว่าเป็นพื้นทีต้องห้ามทีความผิดพลาดเพียงนิดอาจจะทำให้ตาบอดสนิทชอผอนมู่เคยถามผู้ใหญ่บ้านว่าจะฝึกปรือดวงตาได้อย่างไร แต่ใหญ่บ้านไม่บอกอะไรมากนอกจากเตือนว่าอย่าหาทำทว่าเท่าบอดกลับผลักปราณชีวิตของฉินมู่ไปยังดวงตาด้วยความแรงและความเร่งที่เหนือเกินสามัญสำนึก ฉินมู่รู้สึกเจ็บแปลบในดวงตาเมื่อออกระแสปราณชีวิตไหลโถมทะเองเข้ามาปราณชีวิตที่หนาเข้มข้นของเขาถูกรีดฟานอให้เป็นกระแสบางเฉียบโดยพลังวัดอันลึกลางอาองค์เท่าบอดดวงตามนุษย์จะใหญ่ได้แค่ไหนกัน ทว่าในตอนนี้ฉินมู่รู้สึกสองตาของเขาโป่งพองราวกับว่ามันกลืนท้องฟ้าเข้าไปทางนกก้อน ปราณชีวิตเขาก็เหมือนมังกรมหึมายาวเหยียดอันเหินไฟอาแหวกเมฆเข้าไปในดวงตาอันกว้างใหญ่ราวนพากาศจากนั้นนอกระแสปราณชีวิตพลันทะลวงพุ่งอย่างรุนแรงคือนอไปบนฟ้าราวกับเป็นเสาคางงาฟ้าดินกระแสปราเหลาวะ วนกระเซ็นซ่านไปทาไวฟ้าก่อนจะถักทอเป็นรอยพิสดารเหมือนแห่ฟ้าไร้ตะเข็บทีคลีคอลออุมอทอไม้หันอากาศวนภาสวรรค์ความเจ็บแปลบเมืออครูพอลันหายวับไปและแปรปลียนเป็นความรู้สึกเบาหวิวผ่อนคลายอันเขาไม่เคยรู้สึกมาก่อนมู่เอ๋อจดจำรูปภาพบนท้องฟ้าไว้ให้ดีนี่คือสวรรค์ชำนอแรกในเก้าสวรรค์ของวิชาปลุกเนตรสวรรค์เก้าเรียกว่ารอยสวรรค์พยุหะเจ็ดดาวเสียงของเท่าบอดดังมาจากท้องฟ้าเบือองค์บน ฉินมู่เร่งรีบจดจำรูปรอยตาข่ายบนท้องฟ้าไว้ในใจด้วยปราณชีวิตของเขาทีถูกหนียอวอนำโดยเท่าบอดเพื่ออสร้างรอยสวรรค์พยุหะเจ็ดดาวในดวงตาเขาสามารถเห็นทุกเส้นทางโครงสร้างและ รายละเอียดของรอยพยุหนักวนอย่างชัดเจนแต่เพราะว่ารอยพยุหะเจ็ดดาวนั้นทางซับซ้อนและละเอียดเขาจึงต้องใช้เวลาสักพักในการจดจำทะเองโหมดของมันเท่าบอดหนียอวอนำปราณชีวิตเขาสั่งเอาแล้วสั่งง่ายอีกให้แล่นไปมาภายในรอยพยุหนัก วนจนกระทั่งปราณชีวิตของฉินมู่แห้งเหือดในที่สุดเขาจึงยกปลายไม้เท้าออกจากตำแหน่งหัวใจของฉินมู่ เหงื่ออเป็นเม็ดเม็ดหยาดหยดจากหน้าผากของฉินมู่เมื่ออเขาดินอรอนอต้านทานความคิดทีอยากจะคุกเข่าลงไปแรงกดดันทีแผ่จากรูปปนอหอนนัดนอรุนแรงเกินไปยากจะต่อต้านเท่าบอดบอกว่า ไม่ต้องเกรงกลัวเทพในรูปสลักหินแต่สำหรับเขาแล้วมันเป็นไปไม่ได้ทุกอย่างผิดแผกไปเมื่อเขาปลุกเนตรยามทีดอวงตาของเขายังไม่มีวิชาเนตรรูปสลักหินก็เป็นแค่รูปสลักหินดังนัดนอเขาจึงไม่คิดอะไรทีจออะออึและฉี ไม้เอกใส่มันแต่เมื่ออเขาปลุกเนตรแล้วรูปสลักหินไม่ต่างอะไรกับเทพเจ้าตัวจริงและทุกการกระทำแม้กระทั่งการเหลือบแลมองหน้าเทพเจ้าล้วนถือเป็นสิงนบอหลู่ดูหมิ่นเท่าบอดกล่าว ทุบทำลายเทพในวิหารนั้นง่ายกว่าทำลายทุบเทพในใจตนเจ้ารู้หรือไม่ว่านี้เป็นคำกล่าวของใครจิตวิญญาณของฉินมู่อยู่ภายใต้แรงกดดันของรูปสลักหินเขาจองไงไม่อาจเอ่ยตอบได้ผู้ที่ แอกล่าวประโยคท้าทายสวรรค์เช่นนี้คือราชครูคนปัจจุบันแห่งจักรวรรดิสันตินิรันดร์เจ้าของสมัญญานามอันดับหนึ่งแองใต้เทวะ ด้วยความฮึกเหิมเท่าบอดตะโกนต่อมู่เอ๋อเทพเจ้าในใจเจ้ามีแต่เทพเทียมเทพเท็จ ทุบทำลายพวกมันให้สินซากเท่านั้นเจ้าถึงจะสถาปนารูปสลักเทพของตัวเจ้าเองได้ เมื่ออนอไม้หันอากาศนอแม้แต่เทพยดาตัวจริงลงมาตรงหน้าก็ไม่อาจทำให้เจ้าคุกเข่าประสาอะไรกับรูปปนอเท่าบอดปักไม้เทอาไอวอขออ่างหงางแลวอเอรออิมอคลายปมกางเกงหัวร่อดังลันฮ่าฮ่าไม่เพียงแต่เจ้าต้องไม่คุกเข่า เจ้าต้องเยียวใส่มันด้วยยียอวอใส่มันฉินมู่จ้องตาค้างยียอวอใส่เทพเจ้าเท่าบอดปล่อยปัสสาวะลงที่รูปปนอหินแล้วหัวเราะใช่แล้วยียอวอใส่แม่มเลย ตอนเล็กๆเจ้ายียอวอใส่มันเป็นร้อยครั้งงอจะมาหำหดอะไรตอนนี้ฉินมู่กัดฟันแล้วปลดกางเกงฉีใส่บ้างนางงาอุ่นอาอุ่นนัดนอราดรถรูปสลักหินทว่าฉีขอองค์พวกเขาไม่ได้เปลียนแปรรูปลักษณ์ของรูปสลักเทพเลย ในสายตาของฉินมู่รูปสลักเทพยังคงดูเจิดจ้าสูงส่งและเต็มไปด้วยแรงกดดันทว่าความรู้สึกในใจของเขาที่อยากจะคุกเข่าให้กลับหายไปโดยซินอเชิงผู่เท่าและผู้เอยาหันมาสบตากันก่อนจะระเบิดหัวเราะ พร้อมๆกันผู้ใหญ่บ้านซึ่งอาบแดดอยู่ที่ปากทางเข้าหมู่บ้านได้ยินเสียงหัวเราะของพวกเขาเหลียวไปดูครูหนึ่งโง่ลัวสายหัวอย่างช่วยไม่ได้เท่าบอดนี่มันทะลึงงดเป็นอัจฉริยะจริงๆถึงใช้วิธีนี้ โวตบอทำลายเทพเจ้าในหัวใจของฉินมู่และเสริมความแข็งแกร่งจิตวิญญาณเขา หากเป็นคนอื่นล่ะก็คงคิดวิธีพิลึกพิลั่นอแบบนี้ไม่ออกมู่เอ๋อเองก็ใจกล้าไม่เบาที่ร่วมผสมโรงฉีใส่รูปปั้นไปกับเขาด้วยให้มู่เอ๋อฉีใส่รูปปั้นไม่เพียงแต่ทุบทำลายเทพเจ้าในหัวใจฉินมู่ แต่ยังทุบทำลายเทพเจ้าในหัวใจเขาด้วยเทพองค์ทีพอรากดวงตาจากเขาไปทวนเทวะกลับมาแล้ว เขารู้ว่าเหตุใดเท่าบอดจึงทำเช่นนี้ไม้เท้าไผ่ในมือเขามิใช่ไม้เท้าแต่มันคือทวน เมื่อเฒ่าบอดมาถึงหมู่บ้านพิการชราเป็นคระเองแรกร่างกายของเขาบาดเจ็บยับเยินสภาพดูไม่ได้ราวกับขอทานตกท้องร่องอน้ำคอรำแต่ว่าฝีเท้าของเฒ่าบอดรวมทั้งไม้เท้าในมือกลับให้ความรู้สึกแข็งแกร่งหยัดยืน ยามที่เขาเดินเข้ามาในหมู่บ้านทำให้ผูใหญ่บ้านรู้สึกเหมือนมีมังกรพิโรธพวยพุ่งมาจากทุกสารทิศในสายตาของผู้ใหญ่บ้านท่วงท่าของเฒ่าบอดไม่ต่างอะไรกับเสาคังอายันสวรรค์บุคคลที มีจิตวิญญาณและวิชาทวนยียองอนออีมีผู้เดียวในโลก ทวนเทวะแต่สิ่งที่ทรงพลังทีสุดของทวนเทวะหาใช่ทวนในมือของมัน แต่เป็นดวงตาสองข้างเขามีเนตรเทวะที่สามารถมองทะลุอย่างรูทุกช่องโหว่และกระบวนท่าและในตอนนี้เฒ่าบอดก็ถ่ายทอดเนตรเทวนัก วนให้กับฉินมู่ท่านต้องฝึกดวงตาก่อนทีจะฝึกหอกทวนแต่ก่อนที่จะฝึกดวงตาท่านต้องฝึกหัวใจ ดวงตาของเฒ่าบอดคือดวงตาเทวะยิ่งดวงตาทรงพลังมากขึ้นเท่าใดและยิ่งเห็นความจริงทีซ่อนอยู่มากเท่าใดก็จะยิ่งเห็นความน่ากลัวเขย่าวขวัญของความจริงละวะนอมากคือนอเป็นเงาตามตัว ตอนที่ 24 ทุบทำลายเทพเจ้าในหัวใจสรรพสิ่งในโลกล่ามิได้เรียบง่ายสามัญอย่างที่เห็นคนธรรมดามองโลกผ่านตาเนื้ออของตนผู้ฝึกเนตรมองโลกผ่านดวงตาทีถูกปลุกพลังแล้วย่อมเห็นโลกต่างกันราวกับอยู่กันคนละมิติ รูปสลักหินในหมู่บ้านอันแสนจะธรรมดาสามัญแต่ผู้ฝึกเนตรย่อมมองเห็นเทพยดาจากรูปสลักผู้ฝึกเนตรเหล่านั้นยังสามารถเห็นเหล่าเทพมวลมารสิงสถิตตามซากโบราณอันกระจัดกระจายทั่วแดนโบราณวินาศ หรืออย่างพุทธรูปในวิหารชาวบ้านธรรมดาเห็นแต่พุทธรูปสำริดแต่ผู้ฝึกเนตรจะเห็นพุทธองค์ผู้ทรงเดชเปล่งรัศมีทำบทขยี้จิตวิญญาณพวกเขา หากว่าผู้ฝึกเนตรไม่มีจิตวิญญาณที่เข้มแข็งพอไม่ช้าไม่นานเขาก็จะตกใจขวัญบินตายจากสิเองทีเขาเห็นดังนั้นในการที่เฒ่าบอดสอนวิชาเนตรให้ฉินมู่จึงเริ่มจากการฝึกจิตวิญญาณเพื่อ ทุบทำลายประติมาของเทพเจ้าในหัวใจตนจากนั้นก็จะไม่หวาดกลัวเทพและมารอีกต่อไปเหมือนกับภาษิตพุทธีบอกว่าถ้ายังมีพระพุทธเจ้าในหัวใจเจ้าก็ไม่อาจกลายเป็นพุทธราชครูแห่งอาณาจักรสันตินิรันดร์ก็ยังพูดว่า ทุบทำลายเทพเจ้าในวิหารง่ายกว่าทุบทำลายเทพเจ้าในหัวใจตนภาษิตทางสองนี้อยู่บนฐานคิดเดียวกันกับการทีเท่าบอดชี้ใส่รูปสลักหินสองภาษิตแรกแสดงแนวทางการขัดเกลาเสริมความแข็งแกร่ง ของจิตวิญญาณอย่างค่อยเป็นค่อยไป จนเอาชนะเทวาพุทธาในใจตนได้ในที่สุด แต่วิธีของเฒ่าบอดทั้งหยาบกระด้างทั้งสุดโต่งกลับได้ผลเหลือเชื่อยามที่ผู้ใหญ่บ้านเห็นเฒ่าบอดเป็นครั้งแรกบรรยากาศรอบๆตัวเขาเหมือนกับมังกรพิโรธพวยพุ่งไปทางวสารทิศทว่าความฮียมหานของเฒ่าบอดพังทลายลงมืออดวงตาของเขาถูกควักออกไปทว่าบัดนี้ทวนเทวะได้หวนคืนมาแล้วทางไงหมดนี่ก็เพราะฉินมู่ตั้งแต่เมื่อ หมู่บ้านพิการชราได้ลี่ยงดูเด็กทารกครบ32ความเคียดแค้นชิงชังต่อโลกและผูคนของพวกเขาก็บรรเทาเบาบางลงและเมื่ออต้องถ่ายทอดวิชาปลุกเนตรสวรรค์เก้าให้กับฉินมู่เท่าบอดต้องปลุกเนตรเทวะของ ตนเองคือนอมาก่อนแต่เนื้อองค์จากเนตรเทวะเดิมของเขาถูกควักออกไปเท่าบอดจึงเหลือแต่ตาจิตและยามที่เท่าบอดถ่ายทอดวิชาให้กับฉินมู่ผู้ใหญ่บ้านรับรู้ไอได้ว่าเนตรเทวะพลันเบ่งบานผุดคือ วันใหม่ในจิตของเท่าบอดแต่คราวนี้มันควรจะเรียกว่าเนตรจิตเทวะเมื่ออไม่มีดวงตาหลงเหลือเขาก็ใช้จิตแทนดวงตา ผู้ใหญ่บ้านหลับตาลงช้าๆและเอนตัวรับแสงแดดอุ่นขณะที่คิดในใจเนตรจิตเทวะจะต้องเหนือลังอากว่าเนตรเทวะเดิมเป็นแน่และทวนเทวะบัดนั้นได้ก้าวข้ามทวนเทวะคนเก่าอย่างไม่ติดฝุ่นเท่า บอดอวันใดที่เจ้าย่างเท้าออกจากแดนโบราณวินาศวันนักนอศัตรูคู่อาฆาตของเจ้าจะต้องตัวสัตว์นอด้วยความหวาดกลัวหลังจากที่ฉินมู่ฉี่รถรูปปนอเสร็จก็มีกระแสความเย็นแล่นไปทั่วกระดูกสันหลัง เขาพบว่าทั้งจิตใจและร่างกายของเขาเหมือนหลุดพันธนาการอันมองไม่เห็นรูปสลักหินไม่อาจกดทับบทขยี้จิตวิญญาณของเขาได้อีกต่อไป และเมื่อเขาหันมาเพ่งพิศรูปสลักในตอนนี้เขาก็พบ รายละเอียดมากมายที่มิอาจเห็นได้ก่อนหน้าคล้ายกับว่าก่อนหน้านี้ดวงตาของเขาถูกผ้าบางๆคลี่คลุมทำให้เขาเห็นทุกสิ่งแบบเลือนลางแต่ในขณะนี้เหมือนผ้าบางนัดนอถูกดึงออกไปทำให้เขา เห็นสีสันอันแท้จริงของสรรพสิ่งเขาจ้องมองสีสันแปลกใหม่รอบตัวอย่างหิวกระหายความงามอันเขาไม่เคยค้นพบมาก่อนทำให้เขาแทบอยากร้องไห้ด้วยความเปลือมอปีติเมื่ออเข้าใกล้รูปปั้นอื่นๆจิตวิญญาณของเขาก็ถูกดลให้ตะลึงลานอีกครั้งรูปสลักอีกสามรูปก็คล้ายกับรูปสลักผูเท่าหัวมังกรเปล่งแสงเทวความงามบรรเจิดและรัศมีศักดิ์สิทธิ แต่ตอนนี้เขามองดูพวกมันได้ตามปกติเมื่ออรูปสลักหินเหล่านี้ไม่อาจกดดันจิตวิญญาณของเขาได้อีกต่อไปวิชาปลุกเนตรสวรรค์เพียงฝึกถึงสวรรค์ชำนอแรกก็ทำให้เขาลิงโลดใจขนาดนี้อยากรู้ แท้จริงเชียวว่าเขาจะได้เห็นความงามเม็ด มหัศจรรย์ของสรรพสิ่งมากขึ้นไปอีกหรือไม่เมื่ออฝึกถึงสวรรค์ขั้นฉินมู่หยิบกระจกทองแดงคือนอมาส่องเงาตนในกระจกนัดนอดวงตางอขึ้นเรื่อยๆของเขาดูแปลกไปจากปกติเนื้อองค์จากมีวงแหวนลึกลับปรากฏในแก้วตา บนวงแหวนนัดนอมีลวดลายแปลกประหลาดเหมือนกับสายฟ้าและแปลกปลาประสานกันวงแหวนนี้ค่อยๆจางลงและหายวับไปฉินมู่หลับตาของเขาและชักนำปราณชีวิตเข้าไปถักทอรอยสวรรค์พยุหะเจ็ดดาวก่อนทีจะลืมตาคือนอมาอีกครั้ง ไม้ทองอเขาก็เห็นวงแหวนในตาปรากฏทีกระจกอีกคราวงแหวนนี้คือภาพสะท้อนของสวงสวรรค์ชำนอที่หนึ่งหากว่าข้าฝึกปรือวิชาปลุกเนตรสวรรค์เก้าสำเร็จดวงตาก็คงมีเก้าวงแหวนซ้อนๆกันดูเหมือนมี10วงแก้วตาเลยสินะ ฉินมู่ครุ่นคิดในใจเท่าบอดชีสอนชักนำให้เขาเรียนรู้ลวดลายของรอยสวรรค์พยุหะเจ็ดดาวต่อไม่นานนักฉินมู่ก็สามารถถักทอรอยสวรรค์นี่ได้ครบถ้วนสมบูรณ์มู่เอ๋อเจ้าพักพอหรือยังคนแล่เนื้อกระโดด ลงมาจากโม่หินตียอและคว้ากำมีดเชือดหมูทั้งสองเล่มของเขาหากว่าพักพอแล้วก็มาฝึกมีดสิ ฉินมู่ยักหน้ารับหยิบมีดเชือดหมูของตนแล้วรีบไปหาคนแล่เนื้อผ่านไปสักพักเท่าหมาและเท่าเป๋ ก็กลับจากการล่าสัตว์และเข้ามารับช่วงต่อการฝึกนรกรีดเค้นศักยภาพฉินมู่และยอมปล่อยฉินมู่ไปก็ต่อเมื่ออไม่เหลืออะไรให้รีดแล้วพอตกเย็นฉินมู่ก็ต้องไปเรียนวิชาตีเหล็กจากเท่าใบช่างตีเหล็ก เท่าใบส่งภาษามือสองสามทีแล้วส่งเสียงแบะแบะขณะที่ฉินมู่พยักหน้ารับพลางครุนอคิดตามสิเองทีเท่าใบอธิบายคือเทคนิควิธีในการฝึกปรือพลังยุทธเขาบอกว่าการฝึกยุทธก็ไม่ต่างอะไรกับการตีเหล็กผู ฝึกต้องใส่ใจวิธีใช้สอยทีแตกต่างกันของไฟแรงไฟเบาไม่เพียงแต่ศึกษาวิธีการใช้ไฟยังต้องรู้วิธีตีเหล็กดิบให้เป็นเหล็กกล้ารู้จักแช่เหล็กอนในน้ำเย็นเพื่อให้มันควบแน่นแข็งแกร่งปัญญาและพลัง แข็งขืนและยืดหยุ่นมังกรและพยัคฆ์พลังตรงข้ามเหล่านี้ถ้ารู้จักใช้จะส่งเสริมซึ่งกันและกัน ยิ่งฉินมู่คิดตามมากเท่าไหร่เขาก็รู้สึกว่ามันฟังดูสมเหตุสมผล มากเท่านักนอเขาชื่อเอ็นชมคำพูดอันลึกล้ำของเท่าใบซึ่งช่วยให้เขาสามารถหลีกเลี่ยงความผิดพลาด ระหว่างที่ฝอกอหลอมตีเหล็กเท่าใบสอนเขาถึงวิธีสังเกตไฟระหว่างที่จ้องมองไฟในเตาหลอมเท่าใบก็ขยับมือร่ายวิชาสองสามที ดวงตาของฉินมู่เป็นประกายมากคือนอเอมออืออเขาทำตามที่เท่าใบสอนโดยสังเกตเปลวไฟไปพร้อมๆกับโคจรปราณชีวิตด้วยกายาเจ้าแดนดินสามอมตะวงจรปราณชีวิตของเขาก็เหมือนกับเตาหลอมเล็กๆที่ซ่อนอยู่กลางอก อันคอยลำเลียงความร้อนไปทั่วร่างกายเขาสัมผัสได้ถึงความรู้สออือกรออือนรมยทันทคาตยินดีคล้ายกับว่าปราณชีวิตของเขากำลังถูกเผาในเตาและข้างในสมบัติเทวทานกวิญญาณทานกวิญญาณของเขา ดูดซับพลังงานจากทะเลแห่งแสงขณะทีมันโคจรลมหายใจไปด้วยทานกวิญญาณของเขาเรมอเปลียนแปลงไปเรื่อยออยออยเมื่ออปราณชีวิตที่สูดเข้าไปถูกจุดสันดาบเป็นเปลวไฟแล้วเผาไหม้รอบๆร่างกาย มันราวกับว่ามันกำลังอาบไฟในเตาหลอมฉินมู่ตกตะลึงเมื่ออเห็นว่าทานกวิญญาณของเขาก็เรมอการขัดเกลาร่างกายเช่นเดียวกัน เพียงแค่นัดงดสังเกตไฟในเตาทารกวิญญาณก็สามารถแปรปลี โกยนพัฒนาไปในแบบที่เขาคาดไม่ถึงเท่าใบเองก็จ้องมองฉินมู่ขือนอไมยมกลงอย่างตื่นนอตระหนกเจือพิศวงผ่านไปครึ่งค่อนวันฉินมู่ก็พบว่าพลังไฟทีทานกวิญญาณสามารถทนได้มาถึงขีดจำกัดเขาหยุดการเฝ้าสังเกตไฟทันที เท่าใบใช้ภาษามือสองทีแล้วโยนเหล็กร้อนแดงลงในน้ำเสียงดังฉี่ฉี่และปล่อยไอสีขาวพวยพุ่งหลังจากนัดนอเท่าส่งสัญญาณมืออีกสองทีประกายตาของฉินมู่ลุกกวาบเขาเพ่งสมาธิสังเกตความเปลี่ยนแปรของหม้อน้ำที่ โยนเหล็กเข้าไปนั้นเสียงไหลรินของนางงาพลันดังคือนอในอกของเขาพร้อมกับเสียงระริกรือนอของวารีปราณชีวิตอันพวยพุ่งเข้าไปหาทานกวิญญาณของเขาก็แปรปลียนเป็นกระแสทานเล็กๆและเมื่อมันเข้าไปสัมผัส กับทานกวิญญาณสิ่งประหลาดก็ปรากฏคือนอปราณชีวิตของเขา ทำการรีเตรนควบแน่นทานกวิญญาณทันทีฉินมู่ทำใจสบายปล่อยให้ทานกวิญญาณถูกขัดเกลารีเตรนด้วยไฟและน้ำเช้าวันต่อมาฉินมู่ตื่นขึ้นมาพร้อมกับร่างกายที่เปี่ยมไปด้วยพลังงานเขาใช้เทคนิคที่เท่าใบสอนในการฝึกปรือพลังยุทธและมันทำให้การฝึกปรือได้ผลเป็นสองเท่าจริงๆ ไปหาลิงยักษ์อสุระนอและสู่กับมันอีกทีดีกว่า ฉินมู่กำลังคึกคักเขากินยาเซียนเสริมชีวาไป1เม็ดและฤทธิยาบีบให้เขาต้องวิ่งตะบึงออกไปเพื่อจัดการกับพลังงานของตัวยา ในขณะเดียวกันลิงยักษ์อสูรก็เฝ้ารอเขาอยู่ใต้เงื้อมผามาได้สักพอ เด็กกระจ้อยร่อย หมอบ ลิงยักษ์อสูรฝึกฟ้าคำรามแปดจู่โจมทีฉินมู่ถ่ายทอดให้เมื่อวาน และพบว่าพละกำลังของมันเพิ่มพูนคือนอเป็นอย่างมาก เมื่อมันเห็นฉินมู่วิ่งตะบึงเข้ามาใกล้มันก็โยนกิ่งไม้ที่คาบอยู่ ตั้งท่าเตรียมต่อสู้พลางร้องเสียงดัง หอมอบอ ราบ ฉินมู่พุ่งเข้าใส่ลิงยักษ์อสูรอันเหมือนภูเขาเคลื่อนที่ได้ทีกำลังจะเข้ามาบดขยี้เขา และในจังหวะที่เข้าสู่ระยะหมัดนัด นอเอ องอ มันก็ร่ายรำกระบวนท่าสายฟ้าสั่นในทะเลบูรพาทันที ด้วยเสียงลมหมุนที่รุนแรงขึ้นรุนแรงคือนอกระบวนท่านี่เป่าต้นไม้บริเวณรอบๆกระจุยกระจายด้วยลมบ้าหมู สองตาฉินมู่สุกใส เขาเปล่งเสียงกู่ร้องดังสนัก นอ และวาดหมัดร่ายกระบวนท่าสายฟ้าสั่นในทะเลบูรพาซัดส่วนลิงยักษ์อสูรไป เช่นกัน เสียงระเบิดทึบแน่นปะทุ คือนอมอา เมื่อทั้งคู่ต่างก็กระเด็นกลับไป คนละทางจากแรงสะท้อนหมัดตนเอง เมื่อลิงยักษ์อสูรร่วงลง พื้นมันก็กระโจนซัดหมัดยักษ์แหวกอากาศ จนอากาศธาตุสะนอสะเทือนอย่างรุนแรง ยิ่งมันซัดหมัดรัวเท่าไหร่ เสียงฮึมฮัมในอากาศก็ดังชัดเจนมาก คือนอฉินมู่มองดูด้วยความตระหนกลิงยักษ์อสูรนียังเรียนรู้กระบวนท่าพุทธองค์พันกรอีกด้วย พุทธองค์พันกรทีลิงยักษ์อสูรร่ายรำออกมานั้นยังติดขัดไม่ชำนาญและลิงยักษ์อสูรก็ยังไม่สามารถเก็บรายละเอียดของกระบวนท่านี้ได้ทว่ามันเข้าถึงหัวใจสำคัญของกระบวนท่ารวมกับพละกำลังมหาศาลของมัน พุทธองค์พันกรของลิงยักษ์อสูรดูจะร้ายกาจดุดันกว่าของฉินมู่เสียอีก จนร่างเนื้อของลิงยักษ์อสูรนั้นแข็งแกร่งสุดๆแข็งแกร่งเกินจินตนาการหลังจากที่มันฝึกปรือวิชาฟ้าคำรามแปดจู่โจมร่างเนื้อของมันก็ยิ่งแข็งแกร่งเข้าไปอีกทุกเงาหมัดของมันแฝงพลังอันน่าสะท้านใจ หลังจากฝึกปรือพลังยุทธและวิชาต่างๆรุดหน้าเมื่อวันนี้ฉินมู่คิดว่าจะสามารถกลับมาอัดลิงยักษ์อสูรให้ปางตายได้ซะอีกแต่ไม่นึกเลยว่าเขาไม่อาจชิงชัยได้เปรียบในการต่อยตีซังอายังมีทีท่าจะ ถอยร่นเสียเปรียบตังไงแต่เรมอสออู